โอ้ย
เอาเอา mage ไปสิเอาเล่น support อ่ะ
เคไม่เล่นตัวนี้
ได้พี่เล่น mage ได้
ผมผม ผมบอกว่าผมอยากลองดูอะ
ตกลงเอาไงครับน้อง โอเค
เออฟอร์เรนเลยนะพี่ขอขอลองดูก่อน
ครับแล้วใครฟาร์มโอเคงั้นเล่น carry ให้
เมื่อกี้ผมเศร้าใจจัดไอแซม
เอา carry อยู่แล้ว ขาดอะไรเนี่ย
ไอแซมมันได้ชิ้นส่วนบัตเตอร์
โอเคได้
ไอแซมมันได้ชิ้นส่วนบัตเตอร์ไฟเก้าสิบเก้าอันน่ะแต่ผมไม่มีเพราะว่าไอ้ผมผมไม่ได้อีแต่ไอแซมมันไม่มีบัตเตอร์ไฟ แต่มันได้
ดูกันนะว่าผมจะเล่นฟอร์เรนยังไง
โอ้โหเป็นทีมที่ดี แล้วต้องเจอบัตเตอร์ไฟด้วยกันอีก
บับเบิลบาย มันมีนางรำด้วย ฝั่งเรา
พี่เห็นพี่เห็นฝั่งตรงข้ามไหมสามคนตรงกลางอ่ะ มันมาด้วยกันนี่หว่าเพราะว่ามันชื่อเกาหลีเหมือนกัน น้อยเกาหลีอะไรน้อยเกาหลีเนี่ย กันเลย
อย่าตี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 กันเลย
แต่โทษทีว่าเรามา สี่คน
มา
ทำไมมันมี
อ้าย
ดูศึก
แต่คนถือหา
มาสี
บัตเตอ
่คน
ป้อมปะ
ร์ไฟ skin อีโวกับ skin อีโวนะครับ
น้องซันท่าสองครับ
ไอเหมือนเบิงโล่มันแล้วก็โล่เหมือนโคตรแตกต่างเลย
แป๊บแป๊บนึงนะอะไรอะไรนะพี่จอม
ครับท่าสองนำนะของน้องอ่ะ
ฮะ อะไรพี่จอม
ครับท่าสองน
บัตเตอร์ไฟนี่มันมี skill หนึ่งครับ
ผมผมต้องใช้ท่าท่าสองใช่ไหมพี่
ำครับ
บัตเตอร์ไฟนี่มันมี skill หนึ่งนะดีดีด้วย
เข้าไปในป้อมทำไมเนี่ยกู
ซันลงล่างสิซัน
เอาลงล่างทำไมอ่ะ
ครับ ลากออก
ให้ ให้ผมมาทำอะไรเนี่ย ล่างเหรอ
เออเดี๋ยว
กำลังไปพี่แล้วกำลังไป
วิ่ง
ไปใส่จ้า
เกิดเป็นคนอีสานเลือดกับคน ละมีก็มีอยู่คอยจำอยู่นังจำเวทีบ้านเฮา
มั่ว
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีบักกดเปิดอะไรเนี่ยไม่ใช่
เอาเหรอ เอาเหรอ เอาเหรอ
มาอีก มาอีกแล้วมาอีกแล้ว เดินช้าเลย
แฟนมันไปเลย
โอ้ยเดี๋ยวไม่ไหวเฮ้ยไม่ไหวไม่ไหว ทำไมต้องสู้ ตัวคุณ
ใจไปเลย
เฮ้ยนี่
เดี๋ยวผมตีมังกรให้จะได้มีเงิน
ซันอย่าเข้าไปซัน
จะว้าร์ปเข้าไปเลย พอดีพี่
ไอ้มึงมาทำไมเนี่ย
นั่นน่ะเอาดิ
เออเลยล่างเลยล่าง
ซันทิ้งเลนเลยนะน้อง
โอ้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 
อะอะไรนะพี่
<laughs> ซันทิ้งเลนตลอดเลยนะ
คนแสนแม่ง
ไหนจ๊ะ
เนี่ยเอ้ยฟิกไม่เข้า
เอามันไปไหนอ่ะ เล่นไม่สแกน หรือผมอาจจะสแกนฟอร์เรนไม่เป็น
กูเสีย
เดี๋ยวเล่นล่างเล่นล่างเอ้ยเล่นเล่นกลางเล่นกัน
เพื่อน
ผมว่าผมต้องคอยเฝ้าเลนกลางนะ
บอกอีกแล้วเหรอ
ดีไหมนะ
กูได้ไงว่ากู
ใจว่าซีโตลุกเอา
ความอย่าเล็งกูนะเฮ้ย แตกเรียบร้อย
เออ
ตานี้ดันป้อมเลยนะตาตา
ตายเลย มาสองตัว ตายเลย
ไอ้เหี้ย เอาคนบ้างก็ได้เดี๋ยวแพ้
ทำไมพี่จอมพูด โคตร โคตรจอมกับพี่จอมเลย
ในกี่เมฆพร้อมกันเลยสองคนนะ
คนแต่เล่นทำไมคนเล่นเอาวีเป็นคนล่อน
ไอ้แซมไม่งโคตรเกรียนอะมัน มันลากไปด้วยไฟเข้าป้อมสองครั้ง
ผมจะจับคุณไปสแกนกับผม อย่ามาก้าวข้าม ของผมไม่งั้นผมจะแพ้ กลุ่ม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 สแกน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 ดิ
มาซอยหน่อยไอเฮลมี
ตายคู่เลย
เฮลมีพรีเฮลมีพรีช่วยหน่อยช่วยหน่อย โอ้
ไอ้นุ่ม
ช่วยโบหน่อย please
ช่วย กระดูดหมูกระปอมครับสองตัวเนี้ย
please please help me
มาแล้วเลนกลาง
มึงอาจเอาเลนกลางโว้ย โนแตส
เป็นอะไรกับเลนกลางกูเนี่ย มันเป็นกับเลนกลางกู
ไปไปไปเราเล่นเลนบนมันมั่งดีกว่า
ผมว่าผมไปกับพี่จอมแล้วผมจะรอดละมั้ง
ไปกับพี่จอมเมื่อไหร่เดี๋ยวพี่อยู่กับทีม
แต่แต่ผมเชื่อใจพี่จอม
ดึง
ไหนอู้ เดี๋ยวกูเข้าไปดิกู
ปกป้อง แซมปกป้องแครี่
หืมหืมมาจากไหนเนี่ย
ตัวเดียว นี่ให้แครี่เขาได้ตาย แครี่ไม่งจะแล่นดิ
มาจากไหน เร็วจังวะ
แครี่โคตรแล่นเลย พี่ไม่เป็นไรอย่างน้อยเราก็ได้ป้อมมันละ
ไอ้ที่รักมึงไม่ใช่ที่รักมึง
เฮ้ยเลนบนเลนบนเลนบนเฮ้ยเลนบนเลนบนเฮ้ยเลนบนเลนบน
เออเร็วเร็วบนเร็วบนเร็วบน ใครใครจะไปเร็วบน
ไม่มีใครเกิดทัน
เออ
ละตอนนั้น
กูเองก็ได้
เกิดทัน
โดนแล้วไอ้ซันโดนแล้ว
เอาฮะ
โดนดัก
เน้นกูต้องเน้นฟาร์มเลยเว้ยทีมนะ
ไม่มีใครเอาบลูใช่ไหม
ไม่มีพี่ไม่มีพี่เอาเลยเอาเลยเอาเลย
สิบเก้าต่อเก้าโอ้โห
เกมมาชนะที่ป้อมไว้น้อง
เก้าต่อเก้าดีกว่า
ป้อมป้อมป้อม กลางกลางกลาง
ล่อมันไว้ล่อมันไว้ล่อมันไว้
รวมกันเราอยู่
เดินมาลาแป๊บ
เสียใจมาก อุตส่าห์ลากให้ โอ้
ปั๊มเวลเรื่อยๆดีกว่า
ไปสู้
มันระแวงเลนบนล่าดิ
พี่จอมผมถามหน่อยอันติมันกดตรงไหนอ่ะ
เปิดเลยด้วยเหรอ ก็ที่น้องกดไปไงเมื่อกี้
เอ่อตรงไหนอ่ะ
ท่าที่สามอ่ะน้อง
ที่สามแล้วยังไงต่อพี่
ลำโกโก้เลย
เอ้ยมังกรมาเดินตาม
พ่อมันมา
ก่อนแล้วโอ้กูไปเข้าวงเดี๋ยวเนี่ย จะไม่ใช่วงกูจะไปกูจะไปไฟ
ตายแล้ว
มา ด้านล่างเฉย
Legendary.
แล้วกูไปจำเป็นฟรีไฟเฉยโอ้
รู้ป่ะคะ
ไม่ต้องกลัว มันมันกลัวน้องไผ่อยู่ตอนนี้
จะน้อยเนี่ยมัน ถุงถุงมือนี้เนี่ยมันเป็นล่ามอะ
มันระแวงน้องไผ่อยู่
มามามาล่อล่อให้ ล่อให้แล้วล่อให้แล้วเร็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 วล่อให้แล้ว
มันมาล่ามมือให้
น้องไผ่สุดยอด
ล่อให้แล้วล่อให้แล้วเร็วเร็วอีกล่อให้แล้ว
พี่ไปพี่ไปตู้ตู้พี่ไปตู้ตู้
นี่มันคือ
เอาชิบหายแล้วมันปล่อยตัวอะไรออกมาเนี่ย
เรียกไปเอาชีพไม่มันทันเลย
กดแล้ว
ใช่มันไปเอาดักสลีที่ตอนไหนอีก
ล่อให้แล้วนะ เป็นไงเป็นไงล่อทันเกิดยังล่อให้ทันเกิดเลยนะ
มาดิ สัตว์กูไม่น่าไปเลย เกือบตายแล้วกู
ระวังนะมันมาเยอะ
บนเลนบนให้เลนบนเลนบน
ต้องกูตายแน่เลย
หมดที่กูจะกัน
เอา
เนี่ย
คือแล้วอ่ะ
โอ้
แหม
เละเทะเลย
โอ้โหยอมแพ้ไม่ยอมแพ้ยังไงก็แพ้เหมือนกัน เข้าใจอะ
อีกเบา
บักโลกหัวนมบุก
เออน้องอย่าเพิ่งกดรับก่อน
เฮวี่